ไปหมายเดิมครับ หมายปลาชะโดยักษ์
กำลังเดินทางไปหมายเดิมคลิป
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับมารีฟิชชิ่งอีกเช่นเคยครับวันนี้เราก็มาซ้ำหมายเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับ จะมาหาปลาช่อนแต่ไม่รู้จะเจอไหมคลิปนี้ครับเดี๋ยวชมบรรยากาศ ก่อนครับ ไปครับนี่ครับนักโกะกำลัง สับเหยื่ออ่อยนะครับ
สวัสดีครับ
กำลังสับเหยื่ออ่อย ที่เราสับอ่อยอย่างนี้ก็คือ ให้ปลามันกิน เหยื่อเราง่ายขึ้นครับให้มันได้แค่กลิ่นแล้วมันจะไซส์จะหาเหยื่อที่เรา โยนได้ง่ายขึ้น
ถ้าเป็นชิ้นเงี้ยมันจะกินแล้วอิ่ม
ใช่ครับมันกินแล้วอิ่มถ้าแบบสับให้ละเอียดเงี้ยมันจะได้แค่กลิ่นแล้วจะฟุ้งกระจายทำให้ปลา โยนด้วยอกไก่ก่อนนะ
อกไก่ชุบเลือดครับ
มันจะแดงๆ เอาละเอาละคันที่สอง ตักอยู่ไหมโอ้มาแล้วมาแล้วโก
มาแล้วครับ
นะโกมาแล้วครับผมปลาเข้าแล้วนะครับ
ครับครับโอ้โหมาไวครับ
เอาละครับเราก็โยนเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ เรามารับชมกันเลยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดไปแล้วครับผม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  ไปแล้วไปแล้วครับผม ไปดู ไปดูไปดูไปดู
ปิด
โอ้โห เอ็มโฟ
เป็นฟั่ว
อยู่
อยู่ไหม
เอ็มโฟ
เฮ้ยแต่มันกลืนแล้วนะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่ ออกมาออกมา ออกมา
โดนแล้วครับผมท่านผู้ชมโดนแล้วครับ
ออกไหมออกไหม
ออกออกออก ล็อกขวากับล็อกซ้ายครับ
ติดไหม
อยู่ครับอยู่
ออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวให้พัน เดี๋ยวไม่มีคนลงนะ โอ้โห
มาแล้วครับผม
เฮ้ยมันดังอะไรแก๊กแก๊กแก๊ก เอา เอาเอาไปทางนู้นฮะ โอ้โหไปไม่ได้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอันนี้
ไปหาลานช่างมัน
เอาครับผมได้มาหนึ่งแต้มแล้ว เป็นปลาชะโดไซส์สวยๆเลยครับ ไซส์งามๆเมื่อกี้แบตอุณหภูมิขึ้นสูงแล้วถ่ายไม่ได้นะครับ นี่ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับมาติดตามรับชมกันต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อุ้ย อุ้ย
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ
โอ้ย หลุด โอ้โห
หลุด
โอ้ หลุดหลุดปากครับ โอ้ งัดเป็นหลายที
หลุดครับท่านผู้ชมหลุด เขียว
โอ้โห เหี้ย เล่น
เออกูจะได้
เล่นโหดเลยว่ะ
โหดแต่ว่า เอาเอาไปครับผมปลากินแล้วครับผมปลากินแล้วครับปลากินแล้วครับผมนี่ครับปลากินแล้วครับผมปลากินแล้วครับ ปลากินแล้วครับผมปลากินแล้วครับ
ไป
เฮ้ยพอ
ยัง ไปไม่หยุดแล้วครับ
ไปดูเลยครับ
เฮ้ยทำไมเบาวะ
บอกว่า
เบา
เอ้าหลุดอีก
เอ้า อะไรวะ
อะไรวะ มันเป็นยังไงวันนี้หลุดอีกแล้วครับผม
ไปขนาดนี้นะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เอาเลยเลยเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับไปเลยครับผมไปเลยครับ
ปึ๊กโอ้โหอยู่ครับ
อยู่ครับ อันนี้อยู่ครับอันนี้อยู่
อยู่
ตัวนี้อยู่
เฮ้ย
เอ้าหลุดเลย
อยู่อยู่อยู่
อยู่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 ครับอยู่ครับ
อยู่ใหญ่ครับ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับตัวนี้อยู่ โอ้โห โอ้โหจะตกน้ำ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันอะไรวะ
ใหญ่ว่ะ โอ้ยตัวนี้ใหญ่ครับโหดูไผ่เต็มน้ำเลยครับโอ้โหนี่ใหญ่ครับ
โอ้ยเขาต่อ
ต่อต่อครับงั้นมา งั้นมางั้นมา โหอยู่นะครับผมอยู่นะครับตัวนี้อยู่ เป็นงงเลย โอ้ครับอยู่ครับอยู่
พันต่อพันต่อ
อยู่ครับอยู่ ปันต่อครับผมปันต่อครับ โอ้โหตัวนี้ใหญ่ว่ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โหใหญ่ว่ะครับตัวนี้ใหญ่ครับ
ยังไงวะ
เอาขึ้นได้ปะ
พันต่ออยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ฮะ
โอ้ เรียบร้อยครับหลุด
โอ้โห
โอ้โหหลุดอีกแล้ว
เฮีย สิบโล เป็นสิบ
เป็นซีบครับนี้
โอ้ยมันขาด
ขาด สลิงขาดครับ
สลิงขาด อืม
สลิงขาดท่านผู้ชม
โห มันตื่นแล้วนะ ไปแล้ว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 ไปไหม เอาปึ๊บ ขอขอสักตัวขอสักตัว ไม่ใหญ่เท่าไหร่
โดนเลยครับท่านผู้ชมโดนเลยครับโดนเลยครับ โดนเลยครับผม โดนเลยครับโดนเลยครับ
ใหญ่ไหม
มาได้
ขอดูตัวหน่อย
มาได้มาได้ ครับผมมาแล้ว
อ๋อ ไม่เท่าไหร่
มันมาแล้ว มาแล้ว
อืม ทำไงอ่ะ โอ้เอาขึ้นมาเลย gripper gripper
gripper gripper
นั่นนะ
กดตั้งกล้องเลยก็ได้ตั้งมาเลย
ตั้ง
ตั้งให้เห็นแบบตั้งเลย
เดี๋ยวนะจับไว้ก่อน
โอ้ยเหนื่อยครับท่านผู้ชมหยุดไปหลายตัว แต่ก็ขึ้นมาหนึ่ง
ไม่อ้าปากว่ะ
ค่อยๆแย่มันหน่อยบ้าง โอ้ยเหนื่อยครับท่านผู้ชม เรียบร้อย กล้องกล้องเปิดอยู่เปล่าวะ เอาละครับท่านผู้ชม ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ สะโด ไซส์งาม สะโดไซส์งามครับ
ครับ ไปอยู่ไหม เกินไหมเกินไหม ใจเย็นเย็นเย็นไปไหนแล้วมึงเข้าต่ออีกแล้วเหรอ เข้าไหม
โอ้โห
เข้าต่อใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ได้อยู่
ใหญ่อยู่ยังอยู่ ไปกันแน่นะระวังขาดนะ เล่นโหดก็จะโอ้โหมันไป กิ่งนู้นเลยนี่ว่า
เออไปนู่นเลย
มันไปถึงนู้นเลยอะ แต่ยังไม่ใช่ อ๋อ
มันลอดไม้ไป
มันลอดไม้เหรอ
เออ
มาไหม
มามามาเรื่อย
เอามาเรื่อยๆโอเคโอเค โอเคโอเค อย่าอย่าพันต่อเขาแล้วกัน พันไหม มันจะพันอีกแล้ววะ โอ้โห นิ่งเลย ลากไหม
พูดไปแล้วว่า
รุดไหม
เงียบเลย
เหรอ ไม่สู้เลยเหรอ
เออ
อะไรวะ แต่มันก็ไม่ขึ้นน้ำไม่เห็นนะ ปล่อยไปละ เปิดหน้าล็อกเลย ไอ้เหี้ยพันที่เดิมหมดเลยนะ นะ รุด
เอ๊ะ เนี่ยปิดอีก
คาดเลยคาดอีกแล้ว ไม่เหลือ ถ้าตรงนี้คาดทุกที่
เออไม่ได้ปิดสักที
อืม
อ้าว
เหนื่อยวะ
เหนื่อยวะ
คลิปนี้เหนื่อยกว่าทุกคลิปครับ ปลากินแล้วเข้าตอหมดครับผม
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยอุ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 ้ยเอาอีกแล้วต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องครับ มัวแต่เสียดายอนุอันนี้กินอีกแล้วครับผู้ชม
โอ้โหครับโอ้ครับ
ใหญ่ไหมครับ อ่าถ้ามาทางนี้โอเคโอกาสได้สูงครับ ครับอ๋อครับวิทย์ปลาโดยน้าเอ็มนะครับ ผู้เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญหลุดไปหลายตัวครับ
ด้านการ วิทย์ปลาหลุดนะครับ
วิปลาหลุด
โอ้
เชี่ยวชาญวิปลาหลุดครับ
เห็นตัวไหมครับเห็นตัวไหมครับ เห็นตัวนะครับเอาโอ้โหใหญ่ครับ ผู้ชมผู้ชมเดี๋ยวจะไปทางนู้นครับ ไปทางนู้นครับ มาทางนี้เลย
ไม่ไปครับไม่ไปครับ
อย่าอย่าให้มันไปมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ครับ เล่นสั้นๆหน่อยครับช่างมัน อ่า
โอ้โหอุปสรรคเยอะ
ครับเป็นเย็นนิดนึงครับโอ้ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดครับ ใหญ่กว่า เจ็ดเจ็ดเจ็ดต้องมีเจ็ดโล
โอ้ย
มาถึงนี่เอาเอ็มเยอะมั้งนี่ ปลาใหญ่ก็ลำบากอย่างเงี้ยครับ เล่นยากนิดนึง โอ้โหกระโดดโชว์ตัวเลยครับ เอาไงครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เรียบร้อยครับ
gripper ครับรอแป๊บหนึ่งยึดเฉยๆนะ
ต้องตั้งไว้ตั้งไว้เลยตั้งไว้เลย
gripper อยู่นะ
เหนื่อยครับท่านผู้ชมวันนี้หมานครับวันนี้สุดหลุดไปหลายตัวนะครับ ต้องขออภัยครับวันนี้มืออ่อนนะ มือมือไม่อ่อนหมด
เออสวยสวย ภาพกำลังดี เฮ้ยปลามันนิ่งนะปลามันนิ่งนะ
วันนี้มือไหม อ่อนวิทย์หลุดไปหลายตัวครับ
ปลามันนิ่ง
โอ้ยต่อเนื่องเลยนะ
ตอนนี้
โอ้ย สุดยอดเหนื่อย โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาละครับผมขึ้นมาแล้วครับ
เอาหลุด
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเป็นไงนะ
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป
ไปไป
เหนื่อยครับเหนื่อย สุดยอดครับคุณผู้ชม ได้ไหม โอ้ ฮักเลย เฮ้ยตรงเราแค่นี้ตรงเราแค่นี้
มันจะหลุด
ไม่ใช่ตอนเอาเปล่า เอามา มาแล้วครับ ลกเลยดูครับ
พัง พังพังโอ้ยใหญ่จัง โอเค โอ้ เจ็ดโล
มาแล้วครับท่านผู้ชม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดโลครับ
ปลาโชว์หน่อยครับตะโกนตะโกอุ้มปลาโชว์หน่อยครับ ตั้งตรง โอ้โหครับสุดยอดครับนี่ครับ ขาดไปหลายตัวครับวันนี้เหนื่อย โอเคครับ พังหมดแล้วครับราว เหนื่อย
ไม่งั้นกี่ตัว
โอ้
อ๋อ
โห เหนื่อยครับท่านผู้ชม โอเคกลับไปดีกว่า โอเคครับ เราก็จะกลับกันนะครับไม่ไหวครับเหนื่อยวันนี้หลุดไปหลายตัวแล้วครับนี่ครับสภาพหมายสวยๆ กิน เกือบสิบทีนะครับได้ปลามาสามตัวขาดไป หลายตัวครับ นี่ครับภาพหมายดูครับกินตัวเดียวครับเละทั้งหมด เหนื่อยครับวันนี้เหนื่อย ครับผมมาดูปลาครับ นี่นะครับผม มาดูสามตัวรวมครับดูปลารวมครับ นี่ครับผมปลารวมสามตัวครับ หลุดไปเยอะนะครับวันนี้ได้แค่สามตัวนะครับหลุดไปเยอะมืออ่อนวันนี้มืออ่อนนะครับผมวันนี้ ไม่รู้เป็นไรปล่อยปลาเยอะมาก ลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มารีฟิชชิ่งนะครับ อ่าตัวนั้นใหญ่กว่าครับ ตัวหลังใหญ่กว่านะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปหาปลาที่ไหนกันต่อขอบคุณครับ ตัวโชย อ่าโอ้โหสุดยอดครับ